นะคะจนถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้เท่านั้นค่ะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ของเราก็ไม่ได้ไปลอยกระทงเลยหรอก <laughs> นั่งถักนั่งต่อผ้าพันคอกันเพราะ
แล้วใครคะเนี่ยใครคะเนี่ย
เพราะนี่คือน้องโต saksit นะคะ ซึ่งแวะมาเยี่ยม
จ้ะ
กองคาราวานผ้าพันคอของเราด้วย เพราะอะไรคะเพราะว่าวันที่ สาม ธันวาคมวันจันทร์นะคะ เริ่มงาน แปดนาฬิกาค่ะ ที่หน้าอาคารมาลีนนท์น้องโตก็จะมาร่วมงานมาโชว์เปียโนให้เราได้ฟังกันด้วยเป็นเพลงเพราะๆนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีศิลปินอีกมากมาย ส่วนใหญ่จะเป็นเพลงพระราชนิพนธ์
แจกลายเซ็นด้วยสิ
นะคะ ก็วันที่ สาม ธันวานะคะ เราย้ำอีกทีนึงว่าเราจะมีงานนะคะ เป็นพิธีส่งมอบผ้าพันคอให้กับทหารเพื่อนำไปแจกจ่าย
ค่ะ
ให้กับทหาร สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วก็ผู้ประสบภัยหนาวด้วย
มาร่วมได้ไหม
ซึ่ง คุณผู้ชมทางบ้านนะคะ อยากจะให้มาร่วมจริงๆแปดนาฬิกานะคะ
ค่ะ
ถึง สิบสองนาฬิกามาที่อาคารมาลีนนท์ถนนพระรามที่ สี่
ค่ะ
เราจะได้รู้กันว่าเราต่อผ้าพันคอเหล่านี้ไปเพื่ออะไร
อ๋อ
อื
อยากจะรู้ว่าผ้าพันคอเหล่านี้สามารถคลุมตึก
ม
สิบสอง ชั้นได้หรือไม่
หรือไม่ค่
ค่ะ
นะคะ เป็นความอลังการ
ะ นอกจากน้องโตแล้วมีศิลปินอีกมากมายเลยนะ
ใช่
คุณ
คะ
ค่ะ
ฟอร์ด
คุณฟอร์ดก็ยืนยันแล้วนะคะจะมา
ก็มา
นะคะ
ร้องเพลงพระราชนิพนธ์นักร้องจาก The Singer ก็ จะมา
The Singer มากันหมดเลย
มากันหมดเลยนะคะบรรยากาศต้องดีแน่ๆวันนั้น
ค่ะ
นะคะ แล้วก็จะยิ่งใหญ่เราก็จะมารวมจิตรวมใจนะคะทำดีเพื่อพ่อกัน
นะคะ มีเสียงน้องโตด้วยใช่ไหม
สามธันวาคมมีเสียงสัมภาษณ์น้องโตด้วยแวะมาดูลาดเลาก่อนนะคะ
มีเสียงน้องโตด้วย
เราไปชมค่ะ
ได้ได้เดินแล้วก็ทักทายคุณพี่ๆเขานะครับ แล้วพี่เขาก็ถามว่าวันวันที่สามมาด้วยหรือเปล่าบอกมาอยู่แล้วครับผมแต่โตบอกว่าพี่ครับแต่ผมถักไม่เป็นนะผมเล่นดนตรีเป็นอย่างเดียว <laughs> ไม่ใช่แค่ผ้าเหลืองมันเป็นการรวมรวมใจมันแสดงให้เห็นว่าเราคนไทยทุกๆคนเหมือนกับมีพ่อคนเดียวกัน มีพ่อท่านองค์องค์เดียวกันนะครับแล้วเราก็ร่วมกันคือทุกคนก็เป็นส่วนหนึ่งของผ้าชิ้นใหญ่ๆและนอกจากคือคุณรู้ไหมครับว่าพอผ้าชิ้นใหญ่ๆนี้ใช้เสร็จแล้วเขาจะแกะออกเป็นผ้าชิ้นเล็กๆและส่งให้สามจังหวัดภาคใต้ครับคือคิดได้ไงคือ ได้ได้มีประโยชน์กับทุกๆฝ่ายกับทุกๆคนเลยครับแบบสุดสุดยอดมากๆครับผมที่สามมาด้วยครับวันวันที่สามเราจะมีกิจกรรมวันพ่อนะครับที่หน้าตึกช่องสามใช่ไหมครับซึ่งวันนั้นผมจะมาร้องเพลงของผมด้วยครับ
นี่ครับ
ค่ะก็ขอเชิญ